สวัสดีค่ะนกแก้วเบอร์8นักเรียนแม่สปาแอนด์บิวตี้นะคะวันนี้อาจารย์นกแก้วนะคะ จะมีเกร็ดความรู้เรื่องคิ้วสไลด์3มิติ เป็นอย่างไรกับคิ้ว3มิติลายเส้นเป็นอย่างไร ถามก่อนนะคะว่าคำว่า3มิติในความหมายของคุณที่ดู YouTube อยู่นะคะ หรือรับชมรับฟังอยู่นะคะ คำว่า3มิติคืออะไร ลองตอบกันนกแก้วมานะคะตอบลงมาว่า3มิติคืออะไร ในความคิดในนิยามของอาจารย์นะคะคำว่าสามมิติคือสมจริงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสมจริงของคำว่ามิตินะคะจาก6มิติ3 6มิติ3มิติ มันก็จะมีเป็นลายเส้นคำว่า6มิติกับ3มิติจำไว้นะคะส่วนมากก็ใช้กับลายเส้นโดยการเพ้นหรือการใช้มีดเต้าเพี้ยนกรีดลายเส้น หรือ เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะคะ ลายเส้นเนี่ยประมาณนี้ให้ชัดๆเลยนะคะ ใช้มีดหรือใช้เครื่องกรีดขึ้นไปให้ดูเหมือนรูปคิ้วนะคะให้ดูเหมือนรูปคิ้วอันนี้ทำงานออกมาแย่มากน่าเกลียดมากแต่มันชัดเวลาอัดวิดีโอมองเห็นชัดว่าเป็นเส้นแต่ ทีนี้ ถ้าจะเป็น6มิติหางก็จะพนมเข้าหากันแบบนี้หางคิ้วพนมเข้าหากันแบบนี้นะคะถ้าเป็น3มิติจะโค้งโค้งโค้งไปแค่นั้นเองค่ะแต่ใช้ลายเส้นใช้นะคะถ้าเป็นสไลด์3มิติสไลด์3มิติก็คือเหมือนอาจารย์ทำอยู่นี่ค่ะ คือหัวบางหางเข้ม เหมือนคล้ายๆเราเขียนคิ้ว3มิติสไลด์เหมือนคล้ายๆ คนเขียนคิ้วแล้วเสร็จเลย ถ้าทำเป็นลายเส้นนั่งเขียนคิ้วเหมือนเดิม ถ้าทำเป็นสไลด์เลยไม่ต้องเขียนคิ้วอีกแล้ว อาจารย์ว่าถ้าตอบโจทย์ชัดเจนก็คือทำเป็นสไลด์3มิติจะดีกว่าจะทำเป็นสไลด์บางหรือสไลด์ทึบก็อีกเรื่องหนึ่งสไลด์บางก็คือเหมือนคลอแค่มองดูแล้วเหมือนเนื้อคิ้วมันเพิ่มขึ้นนะคะหรือทำเป็นทึบหน่อยก็คือทำเป็นเข้มขึ้นมาหน่อยตามสีผิวสีผมก็แล้วแต่นะคะว่าใครทำอะไรอย่างไรยังไงถ้าเป็น3มิติแบบสไลด์บางสไลด์เหมือนเขียนคิ้วนะคะบางๆคลอจะเป็นผู้ใหญ่นะคะรูปทรงอาจจะเป็นเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะต้องดูรูปทรงคิ้วดูอายุนะคะแล้วก็สมมติเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคุณหมอคุณครูหรือคนแบบไม่แต่งตัวอะไรมากจะทำแค่สไลด์บางๆมองแบบผิวเผินเหมือนแค่มีเนื้อคิ้วขึ้นมาเฉยๆนะคะอันนั้นจะโอเคถ้าสมมติว่าทำทึบๆหน่อยสไลด์ทึบๆหน่อยสไลด์แบบหนาๆหน่อยก็จะเอาไปสไตล์แฟชั่นเหมือนอาจารย์ได้ค่อยสไลด์ทึบนะคะเหมือนเขียนคิ้วแบบหนาๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เป็นปิงนะคะซึ่งสมัยนี้คือการสไลด์ ออกมาแล้วส่วนมาก จะทำออกมาผิด ผิดทั้งนั้นเลยในตลาดเราหรือในบ้านเราอะที่เห็นสไลด์มาแบบ ส่วนมากผิดมากๆคือบล็อกสกอตเทปนะคะบล็อกออกมาเลย ตีตรงนี้สกอตเทปตรงแล้วก็บล็อกออกมานะคะบล็อกออกเป็นบล็อกเลย มีบล็อกสกอตเทปให้ดูไหมคะ ตัวบล็อกสกอตเทปนะคะมีไหมคะ ตัวบล็อกสกอตเทป มันจะตีเป็นบล็อกออกมาเลยค่ะเอาสกอตเทปแปะเคยเห็นใช่ไหมคะในเฟซหรือที่ทั่วไปพอบล็อกสกอตเทปเสร็จแล้วก็สไลด์ตามที่บล็อกไว้นะคะกลัวมันขยับจังเลยสไลด์มันตามนะคะเสร็จพอสไลด์กันมาปุ๊บจนหัวคิ้วปุ๊บชนสกอตเทปปั๊บ หัวคิ้วเป็นแท่งเลยแท่งสี่เหลี่ยมเลยค่ะอันนี้ก็สี่เหลี่ยมนี่ก็สี่เหลี่ยมคือสี่เหลี่ยมคือสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นแบบทึบๆหมดเลยอ่ะพอดึงสกอตเทปออกเหมือนเอาสติ๊กเกอร์ไปแปะเหมือนชินจังอะ ยังไงอย่างนั้นเลยนะมัน ไม่ได้สวยงามเลยแล้วมันก็ไม่ได้ใช่สไลด์อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สไลด์จริงๆสไลด์สามอันนี้เขาเรียกสไลด์ทึบ แบบใครก็ไม่รู้หรือแบบที่ไหนใครสอนอาจารย์ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเป็นสไลด์3มิติ ในแนวของนกแก้วเนี่ยคือจะไม่บล็อกสกอตเทปไม่เคยสอนให้ใครบล็อกสกอตเทปเลย พอบล็อกสกอตเทปเสร็จแล้วมันจะหาระยะจริงๆแล้วโหงวเฮ้งจริงๆไม่ได้ นะเราเขียนไว้โดยที่ดูหน้าเขานี่แหละให้ลุกขึ้นเหมือนที่อาจารย์เคยสอนแล้วก็ mark ไว้นะคะจุดไหนจุดไหนจุดไหน mark แล้วเราก็ทำขอบไว้ก่อน แล้วพอใส่ยาชาอีกรอบเราก็มาทำข้างในจะเอาสวยขนาดไหนคะ หัวคิ้วเนี่ยก็คือเกาสะบัดเข้ามาเฉยๆไม่ต้องไปทำเป็นบล็อกแล้วชนบล็อกชนบล็อกชนบล็อกนี่โหเป็นแท่งเลยอันนั้นเขาไม่ได้เรียกสามมิติสไลด์นะคะ คือสามที่ทำเป็นปิงๆดำๆอันนั้นเขาไม่เรียกสามมิติสไลด์ นะคะและทำเป็นเส้นแบบนี้นักเก็ตแบบนี้เขาก็ไม่ได้เรียกสามมิติลายเส้นนะคะจะบอกให้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าสามมิติคุณต้องทำให้สมจริงช่างที่ดูต้องเข้าใจนะคะอย่างลูกค้าเข้ามาในร้านทำสามมิติเลยค่ะ เราก็บอกว่าเอาสามมิติแบบไหนคะเอาสามมิติลายเส้นหรือสามมิติสไลด์ลูกค้ายังไม่เข้าใจเลยว่าสามมิติสไลด์กับลายเส้นคืออะไร ไม่รู้จัก แต่ลูกค้าจะมโนว่าฉันจะต้องสวยลูกค้าชอบมโนว่าจะต้องโอเคต้องสวยออกมาเป๊ะเวอร์เพราะไปเห็นรูปในเฟซไปเห็นรูปใน ที่ต่างๆนานานะคะเหมือนรูปนี้ เนี่ย ไปเห็นรูปในที่ต่างๆนี่ให้ดูนะคะ รูปนี้ส่วนมาก ช่างทั้งหลายชอบเอาไปแปะไว้หน้าร้านนะคะตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกมันไม่ใช่คิ้วคนจริงๆนะคะ แล้วเส้นมันจะผิวมันเป็นรูปแบบให้ดูเฉยๆว่าสามมิติที่ดีควรจะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะเส้นผิวๆแบบนี้นะคะแต่ทำออกมาจริงๆกลายเป็นแบบนี้ค่ะ เส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยคล้ายๆเมื่อกี้เห็นไหมถ้าออกมาจริงๆเป็นแบบนี้รูปหน้าร้านเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น คำว่าสามมิติลูกค้าก็อย่ามโนว่ามันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องหาก่อนว่าเฮ้ยร้านนี้ทำได้จริงเปล่าหรือว่ารูปที่เขามาแปะตามเนี่ยเอามาลงตามเนี่ยตามหนังสือทั้งหลายแหล่เนี่ยใช่ลูกค้าเขาจริงเปล่า มีเบอร์โทรลูกค้าหรือเปล่า มีถ่ายรูปนี้ถ่ายรูปเจ้าของร้านจริงหรือเปล่ามีฝีมือจริงๆไหมมีเบอร์โทรลูกค้าจริงไหมบางร้านน่ะโทษทีนะเสียมารยาทมากไปรูปร้านอื่นมาทำเอามาแปะร้านตัวเองพอเอาทำจริงๆไม่ได้ชอบเอารูปแบบนี้ไว้หน้าร้านแล้วพอเราทำจริงๆทำไม่ได้นะคะสามมิติจริงๆสำหรับช่าง คุณต้องเลียนแบบเส้นขนให้ได้จริงให้เหมือนจริงที่สุด ถ้าคุณทำได้แค่เป็นเส้น เส้นเส้นเส้นเฉยๆเขาไม่เรียก3มิติ เขาเรียกคุณสักเส้นลงไปนะสักเส้นลงไปเฉยๆอะ หัวท้ายเท่ากันเป๊ะๆเลยเนี่ยไม่มีอะไรพิ้วเลยอะไรเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลายเส้นเฉยๆเขาไม่เรียก3มิติคุณอย่าไปใช้คำว่า3มิติถ้าคุณทำแค่ลายเส้นได้ก็คือลายเส้นนะถ้า3มิติลายเส้นคือคุณต้องพิ้วให้มันได้เหมือนขนเส้นขนทีนี้ทำ3มิติลายเส้น หรือ6มิติลายเส้น ข้อจำกัดของ